ปฏิกิริยานิวเคลียร์เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นภายในอะตอม เนื่องจากความไม่เสถียรของนิวเคลียสในธาตุต่างๆ ทำให้เกิดการปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของรังสีอย่างต่อเนื่อง และผลจากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ได้พบว่ารังสีเหล่านี้มีความสามารถในการทะลุทะลวงสูง นอกจากนี้ยังสามารถให้พลังงานที่สูงกว่าแหล่งอื่นในธรรมชาติ รวมไปถึงการสลายตัวที่ให้พลังงานที่ยาวนานเกินกว่าช่วงชีวิตมนุษย์ทำให้นักวิทยาศาสตร์สนใจที่จะนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนในหลาย ๆ ด้าน แต่คำถามคือจะสามารถควบคุมพลังงานเหล่านี้ในรูปแบบที่ต้องการได้อย่างไร จึงนำไปสู่การค้นพบปฏิกิริยาทั้งสองคือนิวเคลียร์ fusion และนิวเคลียร์ fission นิวเคลียร์ fusion เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากการชนระหว่างนิวเคลียสขนาดเล็กที่ประกอบไปด้วยอนุภาคโปรตอนและนิวตรอนไม่กี่อนุภาค ซึ่งมักหมายถึงธาตุไอโซโทปของอะตอมไฮโดรเจน เช่นดิวเทเรียมและทริเทียม ซึ่งภายหลังการชนมักมีการกำจัดอนุภาคส่วนเกินพร้อมปลดปล่อยพลังงานความเข้มสูง เพื่อรวมตัวกันในการสร้างอนุภาคขนาดใหญ่ที่มีความเสถียรกว่า เช่น Noble Gas โดยสามารถสรุปเป็นสมการทางปฏิกิริยานิวเคลียร์ได้ดังนี้ อย่างไรก็ตามปฏิกิริยาดังกล่าวนี้ยังมีเงื่อนไขอื่นๆที่ทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นเฉพาะในบรรยากาศของกลุ่มดาวฤกษ์เช่นดวงอาทิตย์ นักวิทยาศาสตร์จึงหันมาให้ความสนใจกับปฏิกิริยาที่สองหรือนิวเคลียร์ fission นิวเคลียร์ fission เป็นปฏิกิริยาที่เกิดกับอะตอมขนาดใหญ่ที่อัดกันแน่นจนไม่มีความเสถียรในพลังงาน โดยจะทำให้เกิดการแตกตัวจากการนำอนุภาคขนาดเล็กอย่างนิวตรอนมายิงใส่ ภายหลังการชนจะทำให้เกิดอะตอมที่มีขนาดเล็กลงและนิวตรอนอีกหลายอนุภาค รวมถึงปลดปล่อยพลังงานขนาดมหาศาล โดยสามารถเขียนเป็นสมการทางนิวเคลียร์ได้ดังนี้ จากความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ fission ได้มีบทบาทตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อผู้นำทางเทคโนโลยีอย่างสหรัฐและญี่ปุ่นได้ประกาศสงคราม เพื่อแสดงความเป็นมหาอำนาจโดยเฉพาะความก้าวหน้าในวิทยาศาสตร์ทางการทหาร แต่หลังจากการวิจัยและการได้รับรู้ถึงพลังงานอันมหาศาลของปฏิกิริยานิวเคลียร์ fission สหรัฐได้ผลิตอาวุธนิวเคลียร์หรือระเบิดปรมาณูที่ชื่อว่าแฟตแมนและลิตเติ้ลบอยเพื่อเอาชนะประเทศญี่ปุ่นโดยการทิ้งที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ ในทันทีที่ระเบิดปรมาณูทำงาน นิวตรอนจะทำให้อะตอมยูเรเนียมแตกตัวเพื่อเพิ่มปริมาณนิวตรอนและทำให้อะตอมยูเรเนียมอื่นๆแตกตัวซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่งเรียกว่า chain reaction จึงทำให้เกิดการระเบิดที่มีรัศมีการทำลายล้างมากกว่า สาม กิโลเมตร แต่หลังจากความพ่ายแพ้ญี่ปุ่นได้ทำการศึกษาปรากฏการณ์นิวเคลียร์ fission จนในปัจจุบันได้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ fission ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยการนำพลังงานจากการแตกตัวมาให้ความร้อนกับน้ำเพื่อเปลี่ยนสถานะให้กลายเป็นไอซึ่งมีการบรรจุไว้เป็นยูนิตและมีการควบคุมอุณหภูมิโดยใช้ control rod ที่ทำจากแท่งแกรไฟต์เพื่อใช้ดักจับนิวตรอนส่วนเกินในยามที่มีอุณหภูมิสูงเกินไป เมื่อได้ไอน้ำที่มีความดันสูงมากพอก็จะนำไปปั่นเจเนเรเตอร์เพื่อกำเนิดไฟฟ้า และทำการควบเย็นแล้วปั๊มกลับมาสู่เตาปฏิกรณ์อีกครั้งหนึ่ง ประโยชน์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จจากการศึกษาทางเทคโนโลยีและขาดไม่ได้การเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์